สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมชื่อกันประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกด Like กดแชร์ติดตามมันไว้ toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะเอาวันนี้ไปเรื่องราวของท่านประธาน สโมสรฟุตบอลที่เตะฟุตบอลได้ที่หน่อยอย่างคเลียนเอ็มบัปเป้กัปตันทีมชาติฝรั่งเศสนะจ๊ะซึ่งล่าสุดกำลังจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงในช่วงจบฤดูกาลนี้แปลว่ามกราคมนี้หรือย่างเข้าสู่ปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะเจ้าตัวสามารถเจรจากับทีมไหนก็ได้ในโลกและพร้อมย้ายทีมแบบฟรีๆในช่วงจบฤดูกาลนั่นเองนั่นทำให้อาร์สื่อจากแดนสเปนเนี่ยนะเขาออกมาเปิดเผยเปิดเผยแล้วว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเตรียมวางแผนให้เอ็มบัปเป้เนี่ยนะเป็นเป้าหมายแรกในการเสริมทัพในกองหน้าเป็นเหมือนเดิมก่อนหน้านี้เคยจีบมาแล้วสองฤดูกาลแต่ไม่สำเร็จล่าสุดเนี่ยยื่นข้อเสนอไปให้เอ็มบัปเป้มีเวลาตัดสินใจทั้งหมดสิบห้าวันภายในวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามกราคมว่าอยากจะย้ายมาอยู่กับมาดริดในช่วงจบฤดูกาลแบบฟรีๆหรือเปล่าถ้ายังยืดเยื้ออยู่เนี่ยนะเขาจะปัดดีลอย่างเอ็มบัปเป้ตกแล้วก็จะไปจีบทางด้านของเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ของแมนซิตี้แทนนั่นเองนะโดยตอนนี้เป้าแรกคือพี่เป้นะเป้าสองคือพี่ลั่นนั่นเองนะจ๊ะต้องรอดูนะว่ากองหน้าคนไหนจะได้ย้ายไปเล่นที่ซานติอาโกเบนาเบลนั่นเองซึ่งล่าสุดเนี่ยถ้าดีลนี้จีบกันไม่ติดสำหรับประธานเป้จะกลายเป็นครั้งที่สามแล้วที่มาดริดพลาดตัวเคลียนเอ็มบัปเป้นั่นเองก็ต้องรอดูว่าจะตัดสินใจกันแบบไหนแต่ว่าถ้าดูแบบนี้เนี่ยฮาแลนด์เองนะก่อนหน้านี้คุณพ่อของเขาอย่างอาร์ฟิงเก้ฮาแลนด์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นเหมือนเอเย่นไกลๆให้กับลูกชายเนี่ยนะ ก็เคยออกมาสัมภาษณ์บอกว่าวันหนึ่งจะพาฮาแลนด์คนลูกเนี่ยไปเล่นในสเปนให้ได้เพราะนั้นรอดูแล้วกันจะเป็นพี่เป้หรือฮาแลนด์ที่ย้ายไปเล่นที่ราชันขาวเรอัลมาดริดนั่นเองนะจะเอาพวกแกคิดเห็นยังไงอยากให้ใครไปอยู่กับมาดริดหรือแฟนมาดริดอยากได้ใครหรือแฟนซิตี้แฟนเปเชอยากเสียคนไหนไปยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็อย่าลืมกด Like กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรา toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันแบบนี้ไปแล้วสวัสดีครับ